สาธุสาธุสาธุครับ ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ วันหยุดนี้ก็พามาเที่ยววัดเหมือนดังเคยนะครับ วันนี้ พามาเที่ยววัดยางป่านะครับวัดยางป่าวัดยางป่าเคยมาแต่สมัยฝังลูกนิมิตนะครับ นี่ก็ได้ วันนี้ก็ได้แวะเวียนมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ พาเพื่อนๆมาไหว้ สักการะขอพรองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับอยู่ด้านนี้นะครับ นี่ก็มาตั้งแต่สมัย ฝังลูกนิมิตนะครับก็นานมากแล้ว วันนี้ก็มีโอกาสนะครับได้มาอีก พื้นจะร้อนไหม <laughs> เดี๋ยวลองถอดรองเท้าเดินดู โอ้โหพอได้พอได้ ถอดรองเท้าได้นะครับถอดรองเท้าได้ <laughs> ถอดรองเท้าได้ อยู่นะครับนี่องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอนุสาวรีย์อยู่ที่หน้าพระอุโบสถวัดยางป่านะครับ ด้านหลังก็เป็นพระอุโบสถหลังใหญ่นะครับ เดี๋ยวไปไหว้ใน อีกที่หนึ่งนะครับผม เพื่อนๆไหว้ศาลองค์สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ด้วยกันนะครับนี่อยู่ในวัดยางป่านะครับ มองเห็นสะท้อนตัวเองอยู่ในกระจกนะครับด้านหลังขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สาธุสาธุสาธุ ภายในวัดยางป่านะครับอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีนะครับ องค์ท่านสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ แล้วก็ นี่ท่านองค์พญาพิชัยดาบหักนะครับ องค์พญาพิชัยดาบหัก ก็เป็นมือขวาขององค์พระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ และอีกด้านหนึ่งก็คือท่านหมื่นหาญณรงค์นะครับ สาธุสาธุนะครับก็เป็น คู่บารมีขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ สาธุสาธุสาธุครับไปไหว้ด้วยกันนะครับเพื่อนๆทุกคน ครับเพื่อนๆทุกคนตอนนี้ก็ได้กราบองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับ ได้ปิดทอง องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินและพระยาพิชัยดาบหักแล้วก็ ท่านขุนหมื่นหาญณรงค์นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับพาเพื่อนๆมากราบไหว้ สักการะบูชาองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินณวัดยางป่าอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีนะครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ